สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านครับ ก็วันนี้น้าแม็ค ฟิชชิ่ง channel นะครับ ก็ มาตกปลาที่หมายปลาประดู่ไหลวิวนะครับ ก็คนค่อนข้างน้อยนะครับวันนี้ ก็ปลาก็ห่างตัว ก็ฝากนะนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว รอชมผลงานนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลยครับ ก็วันนี้นะครับเหยื่อที่ใช้นะครับก็เป็นเหยื่อหัวตาลนะครับ ก็ส่วนผสมต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็อยู่หลังคลิปนะครับ ก็ติดตามชมกันครับว่าจะมีตัวไหมครับ มีถุงยางายแล้ว ครับ ฝนมาแล้ว ได้อยู่ โบโบไซโบไซโบ
มันสิบ่หลุดมันสิบ่ บาดสายกันขาดบ่ โอ้มีต่ออยู่นี่นะ มันมีต่ออยู่ตรงนี้เนาะ ผมมันจักอยู่นี่เนาะ นี่ติดต่อติดต่ออยู่นี่ปานพันต่อ บ่เลยครับบ่เลยบ่เลย ติดต่ออยู่ตรงนี้ มันติดต่อเลยตรงนี้ ผมตกประจำลงนี่ นะ ดูหรอกกำลังสิลงไปตักให้ ผมก็สิตักให้ดอก ทุกของต่อ
เอาทำนั่นเอาไว้นะ
โอ้ย ติดใส่ที่ขัวตักบ่ได้ มันตักหมดก่อนครับ ยกขึ้นมันบ่ขึ้นน้ำมันบิดไปทางข้าง ติดข้างนะ ใส่ปาก เอาแม่เราว่าทั้งคนโอ้มาเลยเว้ย ป๋า มาเป็นชุดเลยสองตัวแล้วฝั่งนู้นน่ะ เมื่อวานสองจิตสองใจว่าจะลงร่องนู้นเนี่ยเมื่อวาน ร่องป๋ามันเคยกินอยู่ เมื่อวานยังเลี้ยงเดินไปเลี้ยงสองรอบแล้วร่องนั้นน่ะ มันเคยกินไงร่องนั้นน่ะ
มาเลยครับ
เห็นนะเขาว่าเมื่อวานบานนี้กินไงก็เลยมานี่ ปกติมันจะกินอยู่สองร่องมีร่องนู้นกับร่องนี้
เอาน้าได้เห็นหน้าปลาแล้วทีนี้ ก็ ตอนนี้ ไม่มีคนแล้วนะครับ นาๆเขาก็กลับกันหมดแล้ว ปลาไม่เข้าครับ ปลาห่างตัว ก็โซนป่าดูก็ มีอยู่ สองสามคนนะครับ ก็ฝั่ง สุสานหอยนะครับ สุสานหอยก็ไม่มีคนนะครับ คนน้อยมาก ก็ตรง คันดินเก่ากับ คันดินใหม่ก็คนคนเยอะนะครับมองไปจากตรงนี้ ก็หนองปลาไหลวิวนะครับ คนแน่นมากครับสงสัยปลาเข้า นี่แต้มสามครับ
มารอให้มันกดไม่ต้องเลยทีละตัว
ไม่ครับไม่กดแล้วครับ ยึกยึกแล้วมันจะนิ่งแป๊บนึง จับได้เลยครับ ถ้าสายเอ็นไม่หย่อน
โอ้ย เฮ้ยตั้งหลายทีไอ้แบบนั้นนะตรงนั้นนะกินตั้งหลายที
อ๋อ
สายเงี้ย ลึกลึกลึกแล้วก็หยุดเฉย
นั่นเลยครับ ผมยิกยิกไว้นี่เลย
เออ
ยึกยึกแล้วนิ่งไว้นะครับ
นิ่งเฉยเลย
ครับ
แล้วอยู่ๆพอพัก
แต้มที่ห้าครับ แต้มที่ห้า
ก็พลาดไปหลายช็อตนะครับ ก็ ไม่ได้เอา power bank มานะครับ ก็ชาร์จแบตในรถยนต์ ก็ช็อตสำคัญก็ พลาดไปประมาณ สองสาม ช็อตนะครับ มีคันพุ่งนะครับ ก็เสียดายนะครับ คลิปไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็วันนี้ พายุเข้านะครับ ก็ฝนตก ไปครึ่งวันนะครับ ก็เพิ่งมีแดดช่วงบ่ายโมงนะครับ ก็ปลาก็กินห่างๆตัวนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มา ห้าตัวนะครับ กดไปเจ็ดทีหลุดไปสองตัว ก็สภาพอากาศไม่ค่อยดีนะครับ ก็เดี๋ยว ส่งผลงานให้ชมท้ายคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะไปหมายไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตายไปสองตัว
อ๋อมันจะกินช่วงเช้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนเที่ยง